สแกนนะครับ จะได้ซองกันน้ำฟรีนะครับ ก็มาสแกนฟรีนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ที่ท้องสนามหลวงครับ จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็สแกน อากาศตอนกลางคืนนะครับ จะมีโซนคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็จะมีโซนหนังกลางแปลง เวทีมวยนะครับ คนเยอะมาก ไม่วุ่นวายนะครับ แล้วก็ เลือกเอาว่าเราจะชอบแบบไหน อยากจะดูที่ไหนเลยปะเนี่ย แต่หน้าอย่างเจเจต้องมาดูหนังกลางแปลง หน้าเราต้องมาดูหนังกลางแปลงเนี่ย เฮ้ยเขาโชว์ โนราของแท้นะ
สามารถปรบมือตามจังหวะ กลองได้ไหม
นี่บรรยากาศท้องสนามหลวงนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่เล่นน้ำนะครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตอยู่ผู้คนเต็มเยอะเลยนะครับ ถ้ามาโซนนี้รับรองว่าเปียกนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์จัดที่ท้องสนามหลวงครับผม มาอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนการท่องเที่ยวครับผม เจเจรายงานจากท้องสนามหลวงนะครับ ใครจะไปเที่ยวสงกรานต์มาได้ครับ ที่มณฑลท้องสนามหลวงครับผมมณฑลท้องสนามหลวงครับ เย้